อาจารย์โจครับ การอดอาหารของคริสเตียนคืออะไรครับ
ถ้าจะให้คำนิยามสั้นๆนะครับผมเชื่อว่าเราสามารถมองการอดอาหารของคริสเตียนเนี่ยได้ว่าคือการที่เรา ตั้งใจที่จะไม่กินข้าวเป็นระยะเวลาหนึ่ง เพื่อวัตถุประสงค์ในการอธิษฐานหรือว่าทูลขอต่อพระเจ้า คำนิยามของผมเนี่ยมีองค์ประกอบ2อย่างที่สำคัญนะหนึ่งก็คือระยะเวลาเพราะฉะนั้นในการอดอาหารเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแต่ละคนแต่ละคริสตจักรหรือว่าองค์กรที่อยากจะอดอาหารเนี่ยจะมีการตั้งเป้า เช่น ตั้งเป้าในการอดอาหาร1สัปดาห์หรือตั้งเป้าในการอดอาหารวันละมื้อ2มื้อก็ว่ากันไปนะโดยเหตุนี้ สิ่งแรกที่สำคัญที่เกิดขึ้นในการอดอาหารคือระยะเวลา อย่างที่2เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือ เป้าหมายในการอดอาหาร ในการอดอาหารของคริสเตียนเนี่ยเราต้องย้ำว่าเราไม่ได้ทำเพื่อ สุขภาพคือเพื่อลดน้ำหนักหรือว่าอื่นใดนะฮะแม้ว่าจะเป็นผลพวงที่เราอาจจะได้จากการอดอาหารแต่ว่าวัตถุประสงค์ในการอดอาหารของคริสเตียนตามหลักพระคัมภีร์คือเพื่อ อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อทูลขอต่อพระเจ้าเพื่อใช้เวลากับพระเจ้าจะได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะถ้าสมมติว่าพี่น้องมีเพื่อนหรือว่ามีญาติที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนแล้วอยากให้เขามาเป็นผู้เชื่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพี่น้องจะบอกว่าโอเค1สัปดาห์เนี่ย มื้อเที่ยงเนี่ยทุกมื้อเที่ยงเนี่ยจะอดอาหาร แล้วก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องคนนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าในเวลาการอธิษฐานเนี่ยพี่น้องเป็นการสื่อต่อตัวเองแล้วต่อพระเจ้าว่าพี่น้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยากจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องคนนี้แล้วก็ แทนที่จะใช้เวลาในการกินข้าว 15-20 นาทีเนี่ยใช้เวลาในการร้องขอต่อพระเจ้าเผื่อพี่น้องคนนั้นอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งระยะเวลาแล้วก็วัตถุประสงค์ต้อง ชัดเจนแต่ว่าทีนี้เนี่ย มีบางสิ่งอย่างที่เราจะต้องทำความเข้าใจอย่างแรกเนี่ย ในการอดอาหาร อาจจะ ไม่เหมาะกับทุกๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระยะเวลาเพราะว่าการอดอาหารเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามีผลต่อสุขภาพไม่มากก็น้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนอย่างเช่นถ้าจะให้คนที่ท้องเนี่ย มาอดอาหารเป็นวัน2วันอันนี้ก็ไม่ได้หรือว่าจากคนที่เป็นผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาอดก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแม้ว่าพระคัมภีร์ให้ความสำคัญในเรื่องการอดอาหารว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่คริสเตียนควรจะทำแต่ก็ต้องดูเป็นรายบุคคลไปอย่างที่สองเนี่ย พระคัมภีร์เน้นย้ำนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเยซูเนี่ยเน้นย้ำเรื่องท่าทีในการอดอาหาร เพราะว่าการอดอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ควรจะเกิดขึ้นแต่ว่าเมื่อ ทำ อดอาหารหรือว่าในลักษณะนี้เนี่ย อาจจะมีการโอ้อวดเกิดขึ้นในหัวใจ ในชีวิตของคริสเตียนพระเยซูก็เลยบอกว่าเวลาอดอาหารเนี่ยอย่าทำหน้าเศร้าหมองเพื่อที่คนจะรู้ว่าเราอดอาหารแต่ให้ทำอย่างลับๆเหมือนกับให้ในที่ลับเหมือนที่อธิษฐานในที่ลับเพื่อที่พระเจ้าจะเห็นแล้วก็ พระเจ้าจะได้รับเกียรติอย่างที่3ที่ผมอยากจะหนุนใจอีกเรื่องนึงก็คือการอดอาหารเนี่ยไม่ใช่การกดดันพระเจ้าเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้เราจะเห็นมีการอดอาหารประท้วงอดอาหารร้องเรียกบางสิ่งอย่างจากหน่วยงานรัฐหรือว่ารัฐบาลแต่การอดอาหารเนี่ยเป็นการที่เราทุ่มเทในคำอธิษฐานของเราสิ่งที่เราอยากเห็นที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ผู้คนบางคนก็เลยบอกว่าเราจะอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้1สัปดาห์ถ้าพระเจ้าตอบก็ดีแต่ถ้าพระเจ้าไม่ตอบเราก็อธิษฐานเผื่อต่อไปได้เรื่อยๆเพราะว่าพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าให้เราอะไรอธิษฐานอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยเหตุนี้สำหรับพี่น้องที่อยากจะเริ่มในการอดอาหารผม ไม่แนะนำให้เริ่มโดยการหยุดกินข้าว1สัปดาห์ หรือว่าเป็นเดือนแต่ว่าจะเริ่มที่ ก้าวเล็กๆอย่างเช่นอาจจะเริ่มด้วยการ อดสมมุติอาทิตย์ละ1มื้อ อาจจะเป็นมื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อเช้าแล้วก็ใช้เวลานั้นเนี่ย อธิษฐานเผื่อบางสิ่งอย่างที่พี่น้องเห็นว่าสำคัญอาจจะอธิษฐานเผื่อคริสตจักรเผื่อญาติพี่น้องเผื่อประเทศหรือว่าเผื่อผู้นำนี่เป็นสิ่งที่ ควรแล้วก็สิ่งที่ จำเป็นในชีวิตคริสเตียนของเราเพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือการอดอาหารตามหลักพระคัมภีร์คือการที่เราไม่กินข้าวเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่เราเห็นว่าควรแล้วแต่สุขภาพของเราเอื้อมอำนวยแล้วใช้เวลานั้นๆเนี่ยทูลขอร้องขออธิษฐานต่อพระเจ้าว่าขอให้พระประสงค์ของพระเจ้าเป็นจริงในเรื่องนั้น